เปิดป้องกันยุงนะคะ เปิดป้องกันยุงนะคะไฟสีส้มๆเนาะพี่น้องขอจบคลิปแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะกลับบ้านก่อนมืดแล้ว คิดถึงบ้านพัฒนาเอามาให้ชมแล้วนะคะ อยู่กลางทุ่งนาตอนค่ำๆยุงเยอะมากเลย <laughs> ยุงเยอะมากเลยค่ะมากค่ะ
แม่อยู่ได้นี่พ่อบงอยู่นี่
ตามนะ เดี๋ยวจะเอาไปปลูก
ชามลงไปหวย
ติดตามผลงานของคุณลูกนะคะ ว่าเขาจะปลูกเป็นไหมเขาจะปลูกเองค่ะ บ๊ายบายเอาไปเดี๋ยวมันก็ขยายเองนั่นแหละ เอาไปปลูกแล้วมันก็ขยายเอง ขอแต่มีน้ำมีนั่นคุณป้าเก็บออกมาแล้วจะเอาไปผัดคิดถึงบ้านพัฒนาเอามาให้ชมแล้วนะคะ อยู่กลางทุ่งนาตอนค่ำๆยุงเยอะมากเลย <laughs> ยุงเยอะมากเลยค่ะ มืดแล้วนะมืดแล้ว มืดตื้อๆเลยอยู่กลางท้องทุ่งนารักวิถีชีวิตแบบบ้านๆมาอยู่แบบนี้นะคะเพื่อนๆ ธรรมชาติขึ้นมาใส่น้ำได้ใส่ข้าวได้เนาะ นี่แป๊บน้ำพี่น้องแป๊บน้ำเขาบ่มีน้ำก็บ่ต้องไปสนใจหรอกฝ่าฝนมันก็เลยยากไม่เหมือนสมัยพัฒนาเลี้ยงเด้อแต่ก่อนนี่คนเลี้ยงวัวยังไม่เยอะ นู่นที่เลี้ยงวัวของป้านี่ที่เลี้ยงวัวของป้า ปลอดสารค่ะพี่น้องปลอดกลับบ้านค่ะขอจบคลิปแค่นี้นะคะค่ำแล้วนู่นคอกวัวคุณป้าสีส้มๆ <laughs> ไฟสีส้มๆหลายๆเตียงหลายตัวอยู่บ่ เอาคำแห้งเฮาเนาะเลี้ยงหลายก็เมื่อยเนาะ หายายิ่งนังสิละจักสิไปหาใส่ก็หาง่ายอยู่แต่ว่าต่างคนต่างเลี้ยงไงเนาะอยากได้คนเลี้ยงวัวเยอะหายายาก ถ้าเลี้ยงวัวถ้าเราไม่มีที่ปลูกหญ้ามันก็เหนื่อยเด้อ ถ้าเรามีที่มันจะไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ เอาไปเดี๋ยวมันก็ขยายเองนั่นแหละ เอาไปปลูกแล้วมันก็ขยายเอง ขอแต่มีน้ำมีนั่นคุณป้าเก็บออกมาแล้วจะเอาไปผัดปลอดสารค่ะพี่น้องปลอดกลับบ้านค่ะขอจบคลิปแค่นี้นะคะค่ำแล้วนู่นคอกวัวคุณป้าสีส้มๆ <laughs> ไฟสีส้มๆ <laughs> กำลังเก็บออกมาน้องอ๊อฟเอาแค่นั้นเหรอลูกจะไปปลูกเถอะ <laughs> บางอย่างก็จะเอาผักบุ้งไปปลูก ออบแอบก็แล้วแต่หนูจะปลอดสารค่ะพี่น้องปลอดกลับบ้านค่ะขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ค่ำแล้วนู่นคอกวัวคุณป้าสีส้มๆ <laughs> ไฟสีส้มๆปลอดสารค่ะพี่น้องปลอดกลับบ้านค่ะขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ค่ำแล้วนู่นคอกวัวคุณป้าสีส้มๆ <laughs> ไฟสีส้มๆ นาคุณป้านะคะคุณป้าเขาปลูกผักบุ้งจะเอามาเอาผักบุ้งไปผัดกินเย็นนี้ค่ะเพื่อนๆปลูกผักบุ้ง นาคุณป้านะคะ คุณป้าเขาปลูกผักบุ้งจะเอามาเอาผักบุ้งไปผัดกินเย็นนี้ค่ะเพื่อนๆ ปลูกผักบุ้ง เปิดป้องกันยุงนะคะ เปิดป้องกันยุงนะคะ ไฟสีส้มๆเนาะพี่น้องไปขึ้นมาใส่น้ำได้ใส่ข้าวได้เนาะ นี่แป๊บน้ำพี่น้อง แป๊บน้ำเขาบ่มีน้ำก็บ่ต้องไปสนใจหรอกฝ่าฝนไปขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะกลับบ้านก่อนมืดแล้ว มาบ่มากะสร้าง มีไดน้ำไดเปิดขึ้นเลยพี่น้อง ใส่เขา ท่วมหัวเลย ข้าวท่วมหัวคนเลยนุ่น นาคุณป้านะคะ คุณป้าเขาปลูกผักบุ้งจะเอามาเอาผักบุ้งไปผัดกินเย็นนี้ค่ะเพื่อนๆ ปลูกผักบุ้ง นาคุณป้านะคะ คุณป้าเขาปลูกผักบุ้งจะเอามาเอาผักบุ้งไปผัดกินเย็นนี้ค่ะเพื่อนๆ ปลูกผักบุ้งเนาะ มืดแล้วนะมืดแล้ว มืดตื้อๆเลย อยู่กลางท้องทุ่งนา รักวิถีชีวิตแบบบ้านๆมาอยู่แบบนี้นะคะเพื่อนๆ ธรรมชาติเนาะ มืดแล้วนะมืดแล้ว มืดตื้อๆเลย อยู่กลางท้องทุ่งนา รักวิถีชีวิตแบบบ้านๆมาอยู่แบบนี้นะคะเพื่อนๆ ธรรมชาติก็จะเอาไปผัดผักบุ้ง เขาทำเก่งเด้อนั่นเฮ็ดกับเขาเก่งเด้อนั่น เมื่อวานเขาก็ผัด ของจักโตปลางัวเด้อนี่ มันก็เลยยากไม่เหมือนสมัยพัฒนาเลี้ยงเด้อแต่ก่อนนี่คนเลี้ยงวัวยังไม่เยอะ นู่นที่เลี้ยงวัวของป้านี่ที่เลี้ยงวัวของป้า หลายๆเตียงหลายโตอยู่บ่ เอาทำแห้งเฮาเนาะเลี้ยงหลายก็เมื่อยเนาะ หาหญ้าอย่าเอาไปเดี๋ยวมันก็ขยายเองนั่นแหละ เอาไปปลูกแล้วมันก็ขยายเอง ขอแต่มีน้ำ มีนั่นคุณป้าเก็บออกมาแล้วจะเอาไปผัดปลอดสารค่ะพี่น้องปลอดกลับบ้านค่ะขอจบคลิปแค่นี้นะคะค่ำแล้วนู่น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 คอกวัวคุณป้าสีส้มๆ <laughs> ไฟสีส้มๆ <laughs> กำลังเก็บออกมาน้องอ๊อฟเอาแค่นั้นเหรอลูกจะไปปลูกเถอะ <laughs> เหมือนกันก็จะเอาผักบุ้งไปปลูก ออบแอบก็แล้วแต่หนูอยากได้คนเลี้ยงวัวเยอะหาหญ้ายาก ถ้าเลี้ยงวัวถ้าเราไม่มีที่ปลูกหญ้ามันก็เหนื่อยเด้อ ถ้าเรามีที่มันจะไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ <laughs> กำลังเก็บออกมาน้องอ๊อฟเอาแค่นั้นเหรอลูกจะไปปลูกเถอะ <laughs> เหมือนกันก็จะเอาผักบุ้งไปปลูก ออบแอบก็แล้วแต่หนูจะนั่งสิจักสิไปหาใส่ก็หาง่ายอยู่แต่ว่าต่างคนต่างเลี้ยงไงเนาะ ก็จะเอาไปผัดผักบุ้ง เขาทำเก่งเด้อนั่นเฮ็ดกับเขาเก่งเด้อนั่น เมื่อวานเขาก็ผัด ของจักโตปลางัวเด้อนี่ <laughs> กำลังเก็บออกมาน้องอ๊อฟเอาแค่นั้นเหรอลูกจะไปปลูกเถอะ <laughs> บางอย่างก็จะเอาผักบุ้งไปปลูก ออบแอบก็แล้วแต่หนูคิดถึงบ้านพัฒนาเอามาให้ชมแล้วนะคะ อยู่กลางทุ่งนาตอนค่ำๆยุงเยอะมากเลย <laughs> ยุงเยอะมากเลยค่ะดีมากบ่มากกะสร้าง มีไดน้ำไดเปิดขึ้นเลยพี่น้องใส่เขา ท่วมหัวเลย ข้าวท่วมหัวคนเลยนุ่นเปิดป้องกันยุงนะคะ เปิดป้องกันยุงนะคะไฟสีส้มๆเนาะพี่น้องคิดถึงบ้านพัฒนาเอามาให้ชมแล้วนะคะ อยู่กลางทุ่งนาตอนค่ำๆยุงเยอะมากเลย <laughs> ยุงเยอะมากเลยค่ะ มันก็เลยยากไม่เหมือนสมัยพัฒนาเลี้ยงเด้อแต่ก่อนนี่คนเลี้ยงวัวยังไม่เยอะ นู่นที่เลี้ยงวัวของป้านี่ที่เลี้ยงวัวของป้า มากค่ะ ตามนะ เดี๋ยวจะเอาไปปลูก ติดตามผลงานของคุณลูกนะคะ ว่าเขาจะปลูกเป็นไหมเขาจะปลูกเองค่ะ บ๊ายบายมากค่ะ ตามนะ เดี๋ยวจะเอาไปปลูก ติดตามผลงานของคุณลูกนะคะ ว่าเขาจะปลูกเป็นไหมเขาจะปลูกเองค่ะ บ๊ายบายปลอดสารค่ะพี่น้องปลอดกลับบ้านค่ะขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ค่ำแล้วนู่นนู่นนู่นคอกวัวคุณป้าสีส้มๆ <laughs> ไฟสีส้มๆอยากได้คนเลี้ยงวัวเยอะหายากยาก ถ้าเลี้ยงวัวถ้าเราไม่มีที่ปลูกหญ้ามันก็เหนื่อยเด้อ ถ้าเรามีที่มันจะไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวแล้วก็มีผักบุ้งด้วยนะคะ <laughs> ปลูกผสมผสานเกษตรสมเอิญยังกับป่าเกษตรผสมผสานเนาะ <laughs> ผักบุ้งนะคะ สวยๆค่ะ ผักบุ้งสวยๆนะคะใครไม่มีมาเอาที่นี่ได้เลยพี่น้องเหมือนงามงามบุญ ธรรมศาสตร์ นาคุณป้านะคะ คุณป้าเขาปลูกผักบุ้งจะเอามาเอาผักบุ้งไปผัดกินเย็นนี้ค่ะเพื่อนๆปลูกผักบุ้งปลอดสารค่ะพี่น้องปลอดกลับบ้านค่ะขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ค่ำแล้วนู่นนู่นนู่นคอกวัวคุณป้าสีส้มๆ <laughs> ไฟสีส้มๆไปขอจบคลิปแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะกลับบ้านก่อนมืดแล้ว ป้าแกก็นอนอยู่นี่แหละ <laughs> แกไม่ได้นอนบ้านเฝ้าวัวอยู่นี่แหละ ข้าวแรงแล้วเพื่อนๆ <laughs> คิดถึงบ้านพัฒนาเอามาให้ชมแล้วนะคะ อยู่กลางทุ่งนาตอนค่ำๆยุงเยอะมากเลย <laughs> ยุงเยอะมากเลยค่ะ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวแล้วก็มีผักบุ้งด้วยนะคะ <laughs> ปลูกผสมผสานเกษตรสมเอิญยังกับป่าเกษตรผสมผสานเนาะ มืดแล้วนะมืดแล้ว มืดตื้อๆเลยอยู่กลางท้องทุ่งนารักวิถีชีวิตแบบบ้านๆมาอยู่แบบนี้นะคะเพื่อนๆ ธรรมชาติคิดถึงบ้านพัฒนาเอามาให้ชมแล้วนะคะ อยู่กลางทุ่งนาตอนค่ำๆยุงเยอะมากเลย ยุงเยอะมากเลยค่ะ คิดถึงบ้านพัฒนาเอามาให้ชมแล้วนะคะ อยู่กลางทุ่งนาตอนค่ำๆยุงเยอะมากเลย <laughs> ยุงเยอะมากเลยค่ะ นู่นนู่นคนทำกับข้าวอยู่นู่น <laughs> นู่นนู่นเขามีหมูสามชั้น เกษตรผสมผสานถ้าไม่มีน้ำเขาก็ไม่ต้องรอฝนอ่ะเขาก็ดัก นาคุณป้านะคะ คุณป้าเขาปลูกผักบุ้งจะเอามาเอาผักบุ้งไปผัดกินเย็นนี้ค่ะเพื่อนๆ ปลูกผักบุ้ง พัฒนาทองทิพย์มายืนยันตัวตนในคลิปยาวนะคะ วันนี้มาเอาธรรมชาติมาฝากเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆที่อยู่ในเมืองเนาะ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวแล้วก็มีผักบุ้งด้วยนะคะ <laughs> ปลูกผสมผสานเกษตรสมเอิญยังกับป่าเกษตรผสมผสานเนาะ ใช่ใช่ถ้ามีที่ปลูกหญ้าเนี่ยเขาเลี้ยงไปเลย เอาไว้ในฟาร์มในสวนเลยบ่ต้องเอาไปใช้ สบายเนาะฉันเขา บ่มีที่ในยามนี้นะหนาฝนมากบ่มากกะสร้าง มีไดน้ำไดเปิดขึ้นเลยพี่น้องใส่เขา ท่วมหัวเลย ข้าวท่วมหัวคนเลยนุ่น มืดแล้วนะมืดแล้ว มืดตื้อๆเลย อยู่กลางท้องทุ่งนารักวิถีชีวิตแบบบ้านๆมาอยู่แบบนี้นะคะเพื่อนๆ ธรรมชาติ <laughs> กำลังเก็บออกมาน้องอ๊อฟเอาแค่นั้นเหรอลูกจะไปปลูกเถอะ <laughs> บางอย่างก็จะเอาผักบุ้งไปปลูก